เมพิชญ์นาฏตอบแล้วป่องจริงหรือไม่ หลังถูกจับตาเรื่องท้อง เรียกได้ว่าถูกจับตาและสังเกตอย่างหนักเลยทีเดียว ว่ากำลังมีทายาทอยู่หรือเปล่าสำหรับนักแสดงสาว เมพิชญ์นาฏสาขากร หลังจากที่ก่อนหน้า สาวเจ้าได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัว แล้วก็ถูกโฟกัสไปที่หน้าท้องว่ากำลังป่องอยู่หรือไม่ หลังจากที่สาวเจ้าได้เผยว่ากำลังเดินหน้าผลิตทายาทล่าสุดวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมพิชญ์นาฏก็ได้เคลื่อนไหวตอบข้อสงสัยกันแล้ว โดยงานนี้เธอก็ได้โพสต์ภาพคู่กับหลานตัวน้อยลงอินสตาแกรมส่วนตัวเพื่อฉลองวันคริสต์มาสพร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกเอาไว้ว่า Happy Christmas พาน้องเรมาแนะนำตัวค่ะ ยังไม่ใช่ลูกนะนี่หลานคนล่าสุดของที่บ้านส่วนที่เห็นท้องป่องๆมาทั้งปีคือทำอยู่แต่ลูกยังไม่มาปีหน้าค่อยลุ้นกันใหม่นะคะท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์สาดอีโมจิหัวใจให้รัวๆ พร้อมทั้งอวยพรให้สาวเมย์สมหวังในปีหน้ากันยกใหญ่ พิชญ์นาฏสาขากร เกิดวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ชื่อเล่นเมย์เป็นนางแบบและนักแสดงชาวไทยได้รับฉายา ซูฉีเมืองไทย จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี สองสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ ได้เข้าศึกษาต่อในหลักสูตรนักบริหารรุ่นใหม่เพื่องานพิทักษ์สันติราษฎร์ บสพ รุ่นที่สามที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจ และสำเร็จการศึกษาเมื่อพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผลงานด้านภาพยนตร์ได้แก่ขังแปด สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สายล่อฟ้า สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด บุปผาราตรีเฟสสอง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ผีคนเป็น สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เหยินเป๋เหลเซมากูเตะ สองพันห้าร้อยห้าสิบ และศพเด็ก สองพันสอง ศพ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และอื่นๆ ผลงานด้านละครได้แก่สะใภ้เจ้า สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นางมาร สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า วิมานทราย สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด พูดพยาบาท สองพันห้าร้อยห้าสิบ เมียหลวง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เรือนซ่อนรัก สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในรอยรัก สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตะวันตัดบูรพา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คลับฟรายเดย์เดอะซีรีส์แปด ตอนรักแท้หรือแค่เอาชนะ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และหมอผี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และอื่นๆ บิ๊กอัครวัฒน์มีชื่อจริงคืออัครวัฒน์คงสิริการเกิดวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ เป็นทายาทนักธุรกิจของบริษัทเบนซ์ออโต้เซอร์วิสจำกัดตัวแทนนำเข้าและเป็นผู้จำหน่ายรถยนต์ที่มีประสบการณ์กว่า สามสิบ ปี โดยเขาเข้ามาช่วยดูแลธุรกิจตั้งแต่อายุยังน้อย และกลายมาเป็นส่วนสำคัญที่พัฒนาให้เกิดการรีแบรนด์ขึ้นเป็นบริษัท บี Auto House จำกัด เบลโทเฮาส์ ในเวลาต่อบิ๊กอัครวัฒน์ได้นำประสบการณ์การทำธุรกิจรถยนต์มาบวกกับมุมมองการค้าสมัยใหม่จนทำให้ B Auto House กลายเป็นกิจการรถยนต์แบบครบวงจร ทั้งโชว์รูมจำหน่ายรถยนต์แบรนด์ไฮเอนด์ไม่ว่าจะเป็นเทสลา เมอร์เซเดส เบนซ์ ปอร์เช่ มินิ เฟอร์รารี่ จี๊ป เบนลี่ รวมถึงโตโยต้าและฮอนด้า นอกจากนี้ยังมีบริการดูแลรถยนต์ ทั้งศูนย์บริการซ่อมสีศูนย์ซ่อมสีและตัวถังรถยนต์สปารถยนต์รวมถึงบริษัทของเขายังเป็นตัวแทนผู้จำหน่ายเพียงหนึ่งเดียว ในประเทศไทยของแบรนด์ชุดแต่งอย่าง ที อี ซี เอช เอ อาร์ ที Tech Art ซึ่งเป็นชุดแต่งรถยนต์ปอร์เช่สไตล์พรีเมียมและแบรนด์ อาร์ โอ ดับเบิลยู อี เอ็น Rowen ชุดแต่งสัญชาติญี่ปุ่น ที่สร้างมาสำหรับรถยนต์สุดหรูหรา โดยปัจจุบันเขาดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการของบริษัท และสามารถทำกำไรได้ถึงหลักพันล้านบาททุกปี